วันนี้วันนี้ผมมารับเหมาที่สวนนะครับผมก็พาเพื่อนมาช่วยตัดนะครับไอ อันนี้เป็น เสียทำส้มโอนะครับเอามาตัดทุเรียนแต่ไม่รู้ว่าจะตัดเหมือนกันหรือเปล่านี่ครับ
นี่ค่ะตัดทุเรียน
ทุเรียนเชียงรายครับผมนี่นะครับ สวยๆครับผม โลร้อยสามสิบครับผมโลร้อยสามสิบบาทนะครับบริการส่งนะครับผมนี่นะครับผมโลร้อยสามสิบนะครับมีบริการจัดส่งทั่วประเทศนะครับผมจ่ายค่าส่งเอง <laughs> นี่นะครับ สวัสดีครับวันนี้วัยรุ่นทำมาหากินพามาตัดทุเรียนเวียงแก่น <laughs> ทุเรียนเชียงรายนะครับผมนี่นะครับต้องขึ้นไปตัดบนดอยนะครับ กำลังรู้ว่าที่นี่ก็มีทุเรียนนะครับเดี๋ยวเราไปลองดูว่าทุเรียนเขาจะสวยเหมือนทุเรียนจันทบุรีหรือเปล่าต้องไปลองดูเดี๋ยวเราไปลุ้นเส้นทางเรานะครับผมเพราะทางทางค่อนข้างจะโหดนะครับ มาประเทียบมาแร่รังนี่
จบเดี๋ยวกี้ ดึงดึงปะหนึ่งก่อน ปังซะดิ
เสียนะ
เอ้ยเมื่อไหร่สอ เอ้ ไม่จะรอไหน บอกมา
ไอ ไอเตาไปชื่อเตา
ตอนนี้เรามาถึงผาตั้งแล้วนะคะตอนนี้สอนกำลังคุย
เดี๋ยวผมดูอยู่บนพี่ผม ขับมาก็พี่ผมบอก ผมมาถึงแล้วนะพี่
ธุรกิจกับ เจ้าของสวนอยู่ค่ะ ตอนนี้สอนกำลังคุย ซื้อขายทุเรียนกับเจ้าของสวนค่ะ เรามาดูบรรยากาศกันเลยแบบสวยมากน่านะคะ สวนทุเรียนที่เราจะต้องลงไปตัด แบบดอยมาก แล้วก็วิวก็สวยมากเลยนะคะ สวยมากจริงๆค่ะ
บรรยากาศนะครับผมตอนนี้กำลังจะไป ตัดทุเรียนเชียงรายนะครับผม ทุเรียนเวียงแก่นนะครับผมอันนี้วันนี้ผมมารับเหมาที่สวนนะครับผมก็พาเพื่อนมาช่วยตัดนะครับไอ อันนี้เป็น เสียทำส้มโอนะครับเอามาตัดทุเรียนแต่ไม่รู้ว่าจะตัดเหมือนกันหรือเปล่านี่ครับ ก็รอลุ้นดูนะครับไม่รู้จะกำไรหรือขาดทุนถ้าขาดทุนก็ไม่มาอีกเลยนะครับผม ทุกอย่าง มีความเสี่ยงนะครับผมแต่อยู่เฉยๆเสี่ยงกว่า <laughs> โอ้ยทางเนาะ
ตอนนี้กำลังเตรียมตัวเพื่อไปตัดทุเรียนนะคะ นี่ หน้าตาเป็นแบบไหน โมไปเรื่อย สอนดี ไม่สอนขี้โม้ไปเรื่อย เนี่ยค่ะเราจะไป กัน เลย ไปดูสวนทุเรียนกันเลยดูบรรยากาศนะคะแบบล้อมรอบไปด้วยภูเขา ชีวิตติดแกรมค่ะ ดูเส้นทาง
เหลือเหลือแถวนี้แถวนี้ก็มี แต่ว่า
ไม่เปิดมาพี่เลยค่ะ
แต่ว่าช่างอันนี้ก่อน ให้ช่างถ้าพอก็ไม่เก็บแล้ว
ค่ะ
ถ้ามันพอก่อนก็เลย
สวัสดีท่านผู้ชมหน่อยเร็ว
เออเนี่ยลูกนี่
สวัสดีท่านผู้ชมหน่อยเร็ว
ทำไมคุณไม่ถ่ายแนวนอนล่ะคะ
ชีวิตติดแกรม
อันนี้มีสองลูกฝั่งนู้นฝั่งนู้นมีสอง
ยืนอย่างนี้ได้
อ๋อจริงๆค่ะ นี่ค่ะ อ๋อแกเนี่ย ไงล่ำก้า
ได้
อันนี้นี่
ทีมงานสอน ใครไม่รู้
อยู่ขึ้นยังไงเนี่ย มันจะฮักตัวนี้ กระสอบปานก็บ่มี
โอ้ยใช่กระสอบอยู่ กำเลยอ่ะ เปลี่ย
เพราะ แก่จัด ไม่ต้องใช้ยาครับ เอาไปบ่มธรรมชาติ
มา
โอ้ย น้ำหนักโคตรดี ตึงจัด มา
ไอ้ตัวเนี้ยคือไปแบกขึ้นกะ
เออบนปุ่นแบ็ค
ต้นข้างล่างนู้นยังเหลือเยอะแยะเลยไม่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 แก่วะ
นั่นแหละผมกำลังจะกลับไปเอาเนี่ย จะได้มัน
เออ เออกลับกลับไปเอาเลยไปเอาเลยถ้าเอาเพนอันนี้อันนี้เพนเพนตัวนี้มันมันไม่กี่ต้นละ
อ่ะสอน
วันนี้ วัยรุ่นทำมากินมาตัดทุเรียนเชียงรายนะครับผม เรียนเวียงแก่น วันนี้อยู่กับสวนลุง ลุงชื่ออะไรนะครับ
จักรภพ
ลุงจักรภพนะครับนี่ครับ
จักจักรภพหมู่สิบสี่ผาตั้งครับ
หมู่สิบสี่นะครับ ผาตั้งนี่นะครับ วันนี้ก็มาอุดหนุนลุงนะครับผม
นี่ค่ะ
แล้วก็ คุณผู้ชมอย่าลืมอุดหนุนผมด้วยนะครับ รับรองผมขายราคา ไม่ซื้อตึกแน่นอนครับ
แล้วก็ถ้าขายดีปีปีหน้ามาใหม่
ใช่ครับผมขายดีปีหน้ามาใหม่มามาอยู่แล้วครับ เพราะว่าบ้าน อยู่แถวนี้ครับ แต่ว่าไปเรียนไกลเนาะ
อันนี้มันติดปีแรก ถ้าปีหน้านะมันเยอะกว่าสองเท่าอยู่แล้ว
ใช่
อืม
ปีหน้ามาอุดหนุนใหม่
อืมถ้าปีแรก
ต้นนี้เสี่ยงเหลือเกิน
เอ๊ะเห็นปะ
ดูดีๆเนี่ยแก่ไม่แก่แม่ก็ไม่รู้นะก็ไม่เกี่ยวไม่ได้ทำ เห็น
เนี่ยค่ะตัดทุเรียน
ที่แบงอ่ะมันสวดคาต้นแหละ ข้างล่างนี่ก็เมื่อกี้ก็สุดคาต้นแหละ
ไหนอันไหนสุกคะต้น
เนี่ยค่ะ
ช่วยช่วย
นี่หมออะไรนี่
เดี๋ยวพูดเลยแน่
นี่หมอ
การตัดทุเรียน
เดี๋ยวนะ
แถมปีเขาอะไรแถมลูกเดียวห้าตัวเอาซิปอะ เอาซิปแกนอะเลยแถมแกนเดียว
อืม
เออแถวนี้
ดีเบ้ นี่
เกิดเรื่องน้ำจันตูมตะกี้
นี่
เดี๋ยวกล้องตะกี้นิดหน่อย
ข้างล่างมีสองลูกนี่สามลูก
อันนี้ผมขอนิดหน่อยได้ไหม แต่ป้ายไม่เยอะหรอกป้ายอันไหนที่มันที่ว่ามันจะสุกช้า
แต่ว่าแม่ก็แม่ก็ไม่ได้ใช้แล้ว เออที่ที่นั่นก็มี
สอน สอนนี่ลองพูดดิเรียกดิ
ได้กี่กันแล้วนี่
แม่ก็ตกลงให้คุณเจ้าหนึ่งที่อันนี้
มันเล็กอ่ะ
แล้วก็ที่
มีไหมที่เขามาบอกจะเอาแล้วหาย
ครับ
โอ้อันนี้ไงลำกระสอน
ใหญ่คือแต่กัน
ลูกลูกนี่แก
เอาเอาลูกข้างล่างขาแม่นั่นน่ะเอา
เอาอ่ะ
เออ
ลูกนั้น
เออแต่ลูกลูกนี่สุกใกล้สุกแล้วแม่จะห่อถุงยางไว้ แต่ว่าจะพ่นยาข้างล่างนี่จะพ่นยา
พอตรง ไม่ยาก
แต่ลูกนี่มันใหญ่
ไม่มีสารพิษอีเนี่ย
เออของเรานี่มันนี่แหละเราก็มาพ่นยาก็ไปสองสามเดือนแล้วเมื่อวานกำลังจะมาพ่น
เนี่ยค่ะ ตอนนี้เราตัดเสร็จแล้ว อิดมากเลย เหนื่อย
สอนนี่เราต้อง
บรรยากาศ
ยังยัง
สอน ยิ้มหน่อย
ก็ยิ้มแล้วไงยิ้มไง
เอาไปลง YouTube นะคะอันนี้
เยอะอะ สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับวัยรุ่นทำมาหากินนะครับผม ทุเรียนเชียงรายครับผมนี่นะครับ สวยๆครับผม โลร้อยสามสิบครับผมโลร้อยสามสิบบาทนะครับ บริการส่งนะครับผมนี่นะครับผมโลร้อยสามสิบนะมีบริการจัดส่งทั่วประเทศนะครับผมจ่ายค่าส่งเอง <laughs> นี่นะครับสวยๆครับผมใครอยากจะอุดหนุนผมนะครับ อันนี้เป็นทุเรียนเชียงรายนะครับผมทุเรียนภาคเหนือนะครับผมร้อยสามสิบนะครับ ตอนนี้ผมขายอยู่ตลาดบ้านหลายเงาอำเภอเวียงแก่นจังหวัดเชียงรายนะครับผมใครสนใจก็ติดต่อ ศูนย์หกสอง เก้าห้าเจ็ด สองห้าสี่สาม ครับผม สวัสดีครับ